สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สสนครศรีธรรมราชและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายชัยชนะเดชเดโช บอกถึงกรณีมีกลุ่มบุคคลขัดขวางขบวนเสด็จว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทั้งยังเป็นการละเมิดและย่ำยีจิตใจของคนไทยทั้งประเทศคนกลุ่มนี้เคลื่อนไหวโดยอ้างหลักการประชาธิปไตยมาเป็นเหตุในการดำเนินการต่างๆแต่สังคมต่างทราบว่ามีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลังและคอยให้ท้ายจนทำให้ผู้เคลื่อนไหวเหิมเกริมเพราะคิดว่าทำอะไรแล้วจะมีคนมาช่วยเหลือ ที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้มักจะสร้างความไม่สบายใจให้กับสังคมไทย ยิ่งเป็นละเมิดบุคคลที่เป็นเคารพสักการะของคนไทยแล้วตนยอมไม่ได้จึงขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายและเร่งขยายผลสาวถึงผู้อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนให้กลุ่มคนเหล่านี้ด้วย การที่เกิดกรณีขัดขวางขบวนเสด็จทั้งที่ไม่มีการกั้นขบวนเพื่อให้รถปกติสัญจรไปมาได้นั้นถือเป็นการกระทำที่ขัดกับหลักความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและหลักการประชาธิปไตยที่กลุ่มคนเหล่านี้ยึดถือในการเคลื่อนไหว ผมจำได้ว่ากลุ่มนี้เคลื่อนไหวโดยอ้างว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน แต่ในเมื่อมีการปรับวิธีการในการเสด็จคนกลุ่มนี้ก็ยังไม่พอใจถึงขนาดขับรถแทรกเข้าไปในขบวนอีกถือว่ามีเจตนาอาฆาตมาตร้ายอย่างชัดเจนทั้งเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรง ทั้งนี้ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถสกัดกั้นไม่ให้คนกลุ่มนี้สามารถเข้าไปถึงได้กรณีนี้ผมจะยกขึ้นมาชี้ให้เห็นว่าบุคคลที่เคลื่อนไหวกระทบต่อสถาบันอย่างร้ายแรงไม่สมควรจะได้รับการนิรโทษกรรมเพราะเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรม และความรู้สึกของประชาชนคนไทยด้วย ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชาดาไทเศษบอกถึงกรณีที่ทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันหนึ่งในแกนนำกลุ่มทะลุวังมีส่วนร่วมในการขับรถและบีบแตรใส่ขบวนเสด็จเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายชาดาระบุว่าอยากดำเนินการแต่ไม่กล้าเดี๋ยวจะเป็นการระคายเคืองสถาบันแต่พฤติกรรมของเด็กแบบนี้ไม่ถูกต้องถ้ามีอีกตนไม่ยอมไม่เอาไว้อย่าลืมว่าตอนนี้คุณอยู่ระหว่างรอลงอาญาถ้ามีอะไรขึ้นมาคุณจะติดคุกและข้อเท็จจริงขบวนเขาก็หลบให้ไม่ได้ปิดทั้งถนนตามภาพที่เห็นจากสื่อมวลชนขบวนก็อยู่ริมจะไปอีกทางก็ได้แต่นี่คือหาเรื่อง ผมก็ถือเป็นพฤติกรรมหาเรื่องซึ่งเป็นคนที่เนรคุณต่อแผ่นดินอย่าคิดว่าเป็นเรื่องหล่อเรื่องเก่งนะครับมันเป็นเรื่องที่ไประคายเคืองสถาบันหลักของประเทศมันไม่ใช่เขามีทางให้ไปแต่ไม่ไปเองก่อกวนเป็นพฤติกรรมที่ก่อกวนและตั้งใจไม่ใช่ขบวนเสด็จจะไปขวางเขาซะเมื่อไหร่ ตามรูปที่ดูจากคลิป ก็หลบอยู่ทางฝั่งขวาทางซ้ายไปได้แต่นี่คือพฤติกรรมหาเรื่องเป็นสิ่งที่ไม่งามไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในฐานะคนไทยคนหนึ่งหรือว่าคุณทำเรื่องไม่ถูกต้องเท่ากับคุณไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง นายชาดายังบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ใช้ไม่ได้และตนคงไม่ปล่อยให้เกิดขึ้นอีกไม่ยอมแล้วมีปัญหาแน่ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผืนแผ่นดินไทยแน่นอน ด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายราเมศ รัตนชเวงบอกถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าขอประณามการกระทำดังกล่าว การกระทำและคำพูดกระทบความรู้สึกประชาชนจะเห็นว่าการกระทำดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดและพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่สุด นายราเมศบอกว่ากระบวนการต่อจากนี้เจ้าหน้าที่จะแจ้งพฤติกรรมเหล่านี้ให้ศาลได้ทราบเพราะมีความชัดเจนเรื่องการกระทำผิดเงื่อนไขในการประกันตัวและขอเรียกร้องให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะเป็นผู้ใกล้ชิดผูกพันกับบุคคลดังกล่าวมีหน้าที่ต้องดูแลรับผิดชอบด้วยและเรื่องนี้รัฐบาลจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเช่นกันไม่เช่นนั้นกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่สำนึกมีหนำซ้ำยังกระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองอย่างไม่จบสิ้น